สรุปประเด็นดราม่า YG Stop Hiding Lisa Sale แฟนคลับโวยค่ายปิดยอดขายลิซ่า ทวิตเตอร์ลุกเป็นไฟ สรุปประเด็น YG Stop Hiding Lisa Sale ดราม่าเดือด ค่ายไม่ชัดเจนเรื่องยอดขายของโซโล่ลิซ่า สมาชิกวง Blackpink งานเข้า YG เมื่อแฟนคลับ Blackpink หรือ Blink ไม่พอใจค่ายต้นสังกัดอย่าง YG Entertainment จนเกิดแฮชแท็กดัง YG Stop Hiding Lisa Sale กลางทวิตเตอร์เมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมา งานนี้ไม่ได้มีเพียงแค่แฟนคลับในไทยเท่านั้นที่เดือด แต่รวมถึงเหล่า Blink จากทั่วโลกด้วยเช่นกัน โดยเรื่องราวทั้งหมดเกิดขึ้นเนื่องจากค่ายต้นสังกัดไม่มีความชัดเจนในเรื่องของยอดขายเดือนกุมภาพันธ์ อัลบั้มโซโล่ของลิซ่าลลิสามโนบาล หรือลิซ่า Blackpink โดยทางค่ายต้นสังกัดได้เผยเพียงแค่ยอดขายในส่วนของฮันทอว่ามี 14,885 อัลบั้ม ทว่ายอดขายจากไกออนได้มีการเว้นไว้ จนทำให้หลายคนไม่พอใจ เนื่องจากมองว่าลิซ่าเป็นศิลปินระดับโลกที่ประสบความสำเร็จมาก การที่ค่ายไม่ยอมเปิดข้อมูลในส่วนนี้ ถือว่าเป็นการไม่ให้เกียรติและไม่มีเหตุผลอะไรเลย ที่จะไม่บอกยอดนี้ให้แฟนคลับรู้ จนเกิดเป็นดราม่าใหญ่ขึ้นในโลกทวิตตอนนี้ ทั้งนี้ได้มีหลายคนออกมาแสดงความคิดเห็นว่าลิซ่าเป็นกำลังสำคัญของค่าย YG นับตั้งแต่เดบิวต์ โดยสิ่งที่พิสูจน์ให้ชัดเจนที่สุดก็คือ ราคาของหุ้น YG Entertainment ที่พุ่งขึ้นสูงสุดในรอบ 8 ปี หลังข่าวประกาศเดบิวต์โซโล่ของเธอ ทั้งนี้ลิซ่ายังเป็นศิลปินที่มียอดขายอัลบั้มวันแรกมากที่สุดในวง และมีมูลค่า net worth ที่สูงมาก นอกจากนี้แฟนคลับหลายคนยังได้ลงรูปภาพสินค้าที่เกี่ยวข้องกับลิซ่าให้ดูในแฮชแท็ก YG Stop Hiding Lisa Sale ว่าสินค้าแทบจะหมดภายใต้ชื่อของลิซ่าขึ้นว่า Sold Out จึงเป็นไปไม่ได้เลยที่ยอดขายของลิซ่าจะน้อย และไม่สมควรที่จะถูกละเลยเช่นนี้ ซึ่งงานนี้ YG จะออกมาตอบโต้ประเด็นนี้หรือไม่อย่างไร แฟนคลับและชาวเน็ตหลายคนคงต้องติดตามกันต่อไปทว่าดราม่า YG Stop Hiding Lisa Sale ยังคงมียอดทวีตเพิ่มเรื่อยๆ หากมีความชัดเจนอย่างไร แอดจะมารายงานให้ทราบต่อไปค่ะ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ